สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาแกะกล่องคอลเลกชันของเล่นทั้งหมด ไม่สิ ของเล่นใหม่ๆที่เพิ่งได้มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องที่เพิ่งได้มาล่าสุดประมาณตั้งแต่ช่วงกลับมาจากอเมริกานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยชอบออกกล้องแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็อยากจะลองหัดเป็นยูทูบเบอร์ดูบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็คิดว่าคงจะได้ถ่ายรูปวิวสวยๆอะไรที่ภาพถ่ายไม่สามารถแบบบรรยายได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องถ่ายเป็นวิดีโอเนอะก็เลยไปรื้อช่อง YouTube กลับมานะคะ แล้วก็คาดหวังมากๆว่าจะมีคน Subscribe เยอะๆนะคะ เผื่อว่าจะเป็นรายได้ให้มาดาม ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ Subscribe นะคะ รบกวน Subscribe ให้หน่อยนะคะ จะเป็นพระคุณมากๆเลย ก็ตั้งใจว่าช่องนี้นะคะ จะมีเรื่องราวหลักๆสัก สองสาม อย่างนะคะ ก็อาจจะอย่างเช่นเรื่องพาดูคอลเลกชันของเล่นนะคะ ก็จะถ่ายเอาไว้ก่อน ก่อนที่จะต้องย้ายประเทศเนาะ คือจริงๆอะซื้อสะสมมาหลายปีแล้ว แต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้แกะนะคะ ก็คราวนี้จะต้องแกะเล่นซะแล้วแหละ <laughs> แล้วก็อาจจะพาไปดูห้องของสะสมของคุณสามีเหมือนกันนะคะ ไปดูคอม ไปดูว่าวิศวะคอมอะวันว่างเขาชอบเล่นอะไรนะคะ แล้วก็จะมีพวกคลิปทำอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็อีกหมวดหนึ่งก็น่าจะเป็นหมวดท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ช่องนั้นไม่ใช่สิ เนื้อหาอันนั้นก็คือเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังนะคะ อ่ะ แล้วก็จะเคยมีรีวิวพวกแบบ gadget ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแยกเป็น ก็คือเดี๋ยวจะแยกเป็นแบบเอ่อหมวดหมู่เอาไว้ให้นะคะ ใครที่สนใจเรื่องไหนก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ สำหรับหลายท่านที่สงสัยนะคะ ว่าทำไมน้องแอเรียลเนี่ยจะมีสองตัวเสมอนะคะ ในขณะที่อื่นๆน่ะจะมีตัวเดียว ก็คือจะต้องขอบอกก่อนว่า <laughs> โผล่หน้ามาให้เห็น ก็คือจริงๆแล้วอะตอนแรกเลยอะช่วงแรกของการสะสมเลยเนี่ย เราสะสมทุกแบบ แบบละสองตัวนะคะ เขาจะมีสองสีอย่างนี้ เสมอ แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงหลังๆอะเขาออกมาเยอะมาก แล้วก็ตู้อะไม่พอเก็บจริงๆนะคะ คุณสามีผู้เชี่ยวชาญด้านการสะสมของเราเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า อ่ะอย่างงี้สิ ก็คือเก็บเอาไว้เฉพาะตัวที่ชอบเท่านั้น แบบตัวที่เราชอบจริงๆอะก็คือเก็บไว้สองสีนะคะ ตัวอื่นๆแล้วก็ไม่ต้องเก็บเอาไว้เยอะขนาดนี้ก็ได้ ก็คือไม่ต้องเก็บครบ อุ๊ยตายแล้ว ลืมเปลี่ยนเสื้อ <laughs> ไม่เป็นไรนะเรียวมาก อยู่บ้านชอบใส่เสื้อยืดหนุ่มๆ ก็ ก็เลยคิดว่าสมัยก่อนน่ะ ตอนสมัยเด็กๆอะที่ชอบมากสุดก็คือชอบแอเรียลมากสุด ไม่รู้ทำไมจำไม่ได้แล้ว แต่พอโตขึ้นมาเอาจริงๆก็คือชอบออโรรานะ <laughs> คือนางผมสวย นางผมแบบฟูม้วนเกลียวเป็นสีทอง แล้วก็นางนอนทั้งวันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าด้วยความประทับใจของแอเรียลคือวีรกรรมความบ้าบิ่นความกล้าหาญ อันนี้คือคือสมัยก่อนมี Frozen เนาะ แอเรียลก็จะเป็นแบบค่อนข้างแก่นสุดและ อืม แล้วผมนางก็แบบสวย แล้วก็เวลานางอยู่ใต้ทะเล เมื่อก่อนอ๋อชอบดูมากพวกเรื่องใต้ทะเล มโนว่าตัวเองอ่ะเป็นนางเงือก ก็เลยเลือกที่จะเก็บแอเรียลครบสองสีในขณะที่ตัวอื่นๆเวลาเขาออกมาเพิ่มอะค่ะ ก็จะเก็บแค่สีเดียวแล้วนะคะ เพราะว่าตู้ไม่พอจริงๆนี่ก็คือ เอ่อ เพิ่งมีตู้ใหม่มานะคะ แล้วก็เต็มไปสัก สักเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หันไปมองตู้ ตู้อยู่ตรงด้านนี้ ก็คือเต็มไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกนิดนึงนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไม ถ้าเป็นแอเรียลเนี่ยจะมีสองตัวในขณะที่อื่นๆจะมีตัวเดียวดูไกลๆไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าว่าเขาไม่เหมือนกันนะ กล่องก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็สีก็จะไม่เหมือนกันด้วยค่ะ โอเคค่ะ ก็มาแกะสองกล่องล่าสุดที่เพิ่งได้มาเลยนะคะ อันนี้จริงๆก็อยากเล่นแต่ว่าเขาได้มาสักพักแล้ว เรา เราเปิดด้วยของใหม่ล่าสุดก่อนแล้วกัน นี่ แอบเสียใจเหรอ เรียกว่าเสียใจหรือช็อกดี ว่าใครอะติดสติกเกอร์มาแบบนี้ <laughs> เศร้าเลย ก็คือลอกออกได้แหละ แต่ไม่มั่นใจไง กลัวยิ่งลอกยิ่งเจ๋ง อ่อย ทำให้ภาพกล่องอะไม่ค่อยสวยเลยนะ คือถ้าเขาจะติดเขาก็น่าจะไปติดด้านหลังอะไรอย่างนี้ หรือว่าติดตรงหัวก็ยังดี ทำไมถึงมาติดด้านหน้าที่เราเอาไว้โชว์ลาย ขอแอบบ่นหน่อย ขัดใจ โอเค บ่นเสร็จแล้วมาแกะกันดีกว่าค่ะ สำหรับใครที่คิดว่ามันจะยากซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย ขอบอกว่า Qposket อะเล่นไม่ยากเลย อุปกรณ์ที่เราต้องมีคือคัตเตอร์หนึ่งอันนะคะ แล้วก็กรรไกร <laughs> แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะมาตัดให้ดูค่ะ แกะสีชมพูก่อนละกัน คือเราเป็นคนหวงกล่องด้วยนะ กล่องก็ต้องสวยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตอนแกะค่ะ จะขอแกะจากข้างล่าง เพื่อไม่ให้เขามีรอยตัดจากข้างบนค่ะ สมัยที่ยังไปเดินได้เนี่ย เราก็จะไปเลือกกล่องอันที่ไม่มีรอยใดๆเลย แต่ว่าตอนนี้พอไปไม่ได้อะค่ะ ก็ได้แต่หวังพึ่งร้านว่าร้านอะเลือกอันดีๆให้เรานะอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีก็ต้องยอมรับว่าทุกคนก็คงบอกเขาแบบนั้นละมั้ง มันก็มาแบบมีรอยบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ซึมนิดนึงเหมือนกัน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ โอเค ตัดกล่องเสร็จแล้วนะคะ ตอนเปิดเนี่ย <laughs> เอาคัตเตอร์ใส่เข้าไปแล้วดัน เพราะว่าถ้าเราเอามือดึงเองอะ บางทีมัน ถ้าเราเอามือดึงใช่ป่ะ บางทีมัน มันรั้งอะ มันก็จะแบบเป็นรอยบุบหัก แต่ถ้าเราเอาคัตเตอร์สอดเข้าไปอะ เยอะลึกๆแล้วดึงขึ้นนะคะ มันจะได้ไม่เป็นรอยนะ อันนี้ก็ไม่รู้คนอื่นเป็นโรคจิตแบบเราขนาดนี้ไหมนะคะ เปิดออกมา ก็จะ อุ้ย โอเค พอแกะออกมาแล้วนะคะ เราก็จะมีถุงแค่นี้แหละ ถุงก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะแบ่งเป็นช่องๆให้แต่ละชิ้นส่วนนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเอากรรไกรมาหนึ่งอันคมๆ แล้วก็ทำการตัด อันนี้ไม่รู้คนอื่นทำยังไงนะ แต่เราทำแบบนี้แหละ ก็คือเราก็จะตัด ฟื้ ไม่ขาดด้วย เพราะว่าจะได้เก็บให้เรียบร้อย แล้วก็หยิบออกมาทีละชิ้นส่วน ไม่รู้ว่าทำไมอันเนี้ยถึงมี warning ว่าแบบเป็นอันตรายกับเด็ก ทั้งๆที่กล่องอื่นไม่มี หรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันมีชิ้นส่วนเล็กหรือยังไง ค่ะ แล้วก็เขาก็จะมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลย ไม่ยากเลยด้วย อืม ไม่ต้องมีความรู้มา อุ๊ย น่ารักอ่ะ น้อง ไม่ต้องมีความรู้มากก็เล่นได้ น่ารักได้เลย ไม่ต้องแบบต่อยากๆเหมือนกันดั้มนะคะ แล้วก็เอาน้องมาใส่หัว ขอบอกว่ากันดั้มอะต่อยากมากเลย แล้วก็เคยวันอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วต่อกันดั้มคิตตี้ หมดวันเลยจ้า เพราะว่าเป็นคนละเอียดไง ก็ค่อยๆแบบ เล็มๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ น่าจะเสียบแบบนี้ ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ จริงๆ ไม่ได้ซ้อม แกะแบบเรียวมาก เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดว่าแบบเราเป็นผู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้ เชื่อว่าทุกคนซื้อมาเล่นก็จะเล่นได้เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาแอเรียลปักลงไป นั่งบนเบาะนุ่มๆ ว้าย เสร็จแล้วน้อง สวยเลยไหม สวยนะอันเนี้ย ชอบมากเลย ขอบอกว่าตอนนั้นนะไปสั่งเปลือกหอยแบบเนี้ย มาจากเว็บจีนนะ มาถึงแล้วมันก็แตก เซ็งมากเลย ก็คือจะแบบชอบซื้อ prop อะไรอย่างเงี้ยแหละ มาแต่งให้เขา แต่อันนี้เขามาพร้อม prop เลย น่ารักที่สุดเลย ซูมให้ดู เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูชัดๆอีกทีนึง มาดูอีกตัวนึงดีกว่า
นี่กว่า
อีกตัวหนึ่งนะคะ ขัดใจมาก อันนี้ก็จะมีแบบนี้ กล่องก็มีรอยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ บ่นงืมงำกับรอยของกล่องนะ ก็ตัดด้านล่างเหมือนเดิม ตัดด้านล่าง นี่ไงปัญหาที่บอกก็คือว่ามันจะงับอย่างเงี้ยแหละ แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราดึงไม่ดีอ่ะ มันก็จะเป็นรอยหัก มันก็ต้องค่อยๆ อืม โอเค ออกมาแล้ว นี่ มาเลย วันนี้บ้านมืดนะ แล้วก็ตัดอย่างนี้เลย ขอบอกว่าเด็กๆไม่มีเล่นนะ เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็มาเล่นตอนเรามีเงินเหลือไง แล้วก็ไม่มีใครว่าเราไง <laughs> เพราะสามีเราก็เล่นเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ เวลาเขาทำออกมาสองสีมันก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ตัว บางตัวก็แค่ อุ๊ย ขอโทษ บางตัวก็แค่ออกมาสีอ่อนกว่า แบบ เอ่อ เป็นสีปกติกับเป็นสีออกแนวแบบ porcelain อะ เรียกว่าอะไรแบบตุ๊กตากระเบื้องเคลือบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางรุ่นน่ะเขาก็จะออกมาเป็นสองสีที่ไม่เหมือนกันไปเลย ก็อันนี้ก็คือแล้วแต่ดีไซน์ของเขานะคะ แต่เนี่ยคิดๆว่าพอมีตู้เพิ่มแล้วก็อยากเก็บ เก็บครบสองสีเหมือนกัน แต่เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าจะไม่อยู่บ้านแล้วก็ไม่รู้อะ แล้วก็แบบ Pop Mart มันก็ออกมาอีกเหมือนกัน เพราะงั้นแบบว่าลุกลามอะ เราคิดดูว่า Qposket อะ มันก็ออกแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยมาด้วย ดีนะ แบบไม่อินแฮร์รี่พอตเตอร์มาก ไม่งั้นนะก็ต้องซื้อคอลเลกชันแฮร์รี่พอตเตอร์ ซึ่งแบบเวลาเราซื้อเราก็จะมาซื้อแค่ตัวสองตัวของทั้งหมดอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องไง <laughs> ก็ต้องซื้อทั้งหมดอะไรอย่างงี้ นี่โอเค ประกอบเสร็จแล้วเราก็ใส่อันนี้เข้าไป ปึ๊บ เสร็จแล้ว น้อง น่ารักไหม แล้วเราก็ถุงอย่างนี้นะ เราก็จะแบบพับ อืม แล้วก็พับเก็บ ไม่รู้ ไม่รู้ทำไม ก็คิดว่าเออถ้าเผื่อขายอะไรเงี้ย อุปกรณ์ยิ่งครบก็ยิ่งดี แต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะขายอยู่แล้ว แต่ว่าก็ทำให้มันเรียบร้อยไว้อย่างนี้นะคะ นี่เก็บลงไปแบบนี้นะคะ เป็นอันเรียบร้อย นี่ โอเค ทะดาน เล่นน้องคนนั้นเสร็จแล้วมาค่ะ มาดูชุดไปเวทกันดีกว่า น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวแกะให้ดูทีละตัวเลยค่ะ มาเริ่มที่น้องแอเรียลสุดที่รักกันดีกว่า น้องก็ใส่ชุดไพรเวทนะคะ คือเท่าที่เห็นนะล่าสุดอะของ Pop Mart นะเขาก็มีออกมาเป็นชุดไพรเวทด้วยนะ ก็แบบตัวเล็กๆของ Pop Mart จะเป็นตัวเล็กๆ น่ารักมาก แต่ว่าตอนนี้ร้านประจำที่สั่งอะเขาของหมด ก็เลยต้องรอนะคะ ก็คิดว่าอาจจะเอาตัวนั้นพกไปด้วย เพราะว่าเวลาไปถ่ายอะไรแบบมันก็จะได้มี prop ประกอบอะไรเงี้ย แต่ว่า เอ่อ ต้องดูก่อนว่าของ อุ๊ย <laughs> น่ารัก นี่ก็ง่ายมาก ปกติจะไม่ยากเหมือนอันนั้นแหละ ก็ทำเหมือนเดิม ง่ายกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะคุณ เมื่อก่อนชอบเล่นมากเลย ตอนนี้ก็ยังชอบเล่นอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเขาไปถ่ายรูปแล้ว เล่นมาตั้งแต่แบบซิลวาเนียน เอ่อ เดนดอย พวกเรามิกุอะไรเงี้ย น่ารักมากนะคะ มาทำโพสท่าต่างๆ ใครมีลูกก็เล่นกับลูก ใครไม่มีลูกแบบเราก็เล่นคนเดียว เล่นคนเดียวก็ดีของไม่พังดี เล่นกับเด็กก็ต้องทำใจค่ะ นี่เพื่อนอยากพาลูกมาเล่นนี่คือแบบไม่ให้มา <laughs> ไม่ให้มาหรอก <laughs> ก็ง่ายๆนะคะ ใส่เข้าไปที่หัว ปึ๊บ ก็ง่ายนะ ยกเว้นบางตัวเท่านั้นแหละที่แบบมีปัญหา น้องสวยมากเลยอ่ะ แบบรายละเอียด มีปลาดาวด้วย แล้วก็แบบชุดก็คือยังคงธีมสีของเสื้อผ้าเขาอยู่ น่ารักอ่ะ บางตัวอะแบบเบลอะ เปิดกระโปรงดูอะ แบบมี detail อะไรอย่างงี้ด้วยนะ งานละเอียดมากเลยนะ อ่า นี่แล้วก็ตั้งเขาไว้แบบนี้ อย่างงี้ ก็เสร็จแล้ว ถ้าบางรุ่นที่แบบหัวเขาหนักมากๆอะค่ะ หรือคิดว่าดีไซน์ออกมาไม่สมดุลน่ะ เขาก็จะมีไม้ค้ำข้างหลังให้ด้วยนะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่มี ก็ยืนแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงอยู่มากๆ รายละเอียดดีมากเลย เสร็จหนึ่งตัวแล้ว ง่ายไหม <chuckles> เออ เสร็จแล้วความสนุกอะเดี๋ยวก็คือต้องไปตามล่าหาพวก prop ต่างๆอะมาจัดเรียงกับเขา ไปเดินแบบเดี๋ยวนี้ไม่มีสะพานเหล็กแล้ว ก็คือไปเดินเมกะพลาซ่าอะไรเงี้ยค่ะ ไปส่องตามตู้ต่างๆ แล้วก็หาพวก prop มาเล่นกับเขา หรือว่าเวลาไปญี่ปุ่นเงี้ยก็อยู่ดงอากิฮาบาระได้ทั้งวัน สามีไปร้านนึง มาดามไปอีกร้านนึง สามีแนะนำเข้าสู่วงการนี้เพราะว่าซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ไม่ไหวเยอะเกินนะคะ ก็เล่นอย่างนี้ก็ตกตัวเท่าไหร่อ่ะ เราซื้อจากร้านที่แบบขายที่เมกะนะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นร้านที่ถูกที่สุดนะ แต่เป็นร้านที่เราชอบเขามากที่สุด เมื่อก่อนก็ซื้อจากหลายร้านแหละ แต่ว่าร้านนี้เจ้าของน่ารัก ชื่อคุณพัฒน์นะคะ ร้าน เอ เค บี ก็เขาอินอะ แล้วเวลาคุยคุย <chuckles> เวลาคุยกับคนที่เขาอินอินอะ มันแบบ มันดีมากเลย เขาก็จะเข้าใจความมุ้งมิ้งของเรา ไม่ต้องอายว่าแบบโตแล้วเล่นตุ๊กตา ไม่ซื้อให้ลูกอะไรอย่างงี้ ซื้อให้ตัวเองนะคะ หกร้อยห้าสิบ หกร้อย อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็จะมีพวกแบบคนซื้อมาแล้วก็ แค่เอามาถ่ายรูปแกะบ้างไม่แกะบ้างขายต่อบ้างอะไรเงี้ยราคาก็จะแตกต่างกันไป อย่างตัวรุ่นฐานทองที่มาดามมีอ่ะก็คือซื้อมาแบบก็คือราคาปกติเนี่ยแหละหกร้อย หกร้อยห้าสิบ ตอนนี้ก็คือขึ้นไปพันกว่าบาทแล้วนะ เพราะว่าเขาไม่ผลิตแล้ว แล้วมันก็เป็นรุ่น limited แล้วแบบบางคนที่เขาเพิ่งเริ่มสะสมอะไรเงี้ยเขาเพิ่งรู้ไงเขาก็ทุ่มซื้อ สวยจัง เฮ้ เสร็จแล้วสองตัว ก็แต่ว่าเอ่อพวกเนี้ยไม่ได้ราคาขึ้นดีเหมือนอย่างพวกกันดั้มของคุณสามีนะ บางตัวคือราคาขึ้นไปสองเท่าสามเท่าอะไรเงี้ย หรือว่าพอประกอบเสร็จแล้วก็มีคนขอซื้อในราคาที่แบบกำไรอะไรเงี้ย แต่ว่าสามีไม่ขายนะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ <laughs> วันหนึ่งมันก็จะเป็นมรดกของเราถ้าเกิดคุณสามีไปนะคะ แล้วบอกให้เฮียเขียนราคาเอาไว้ที่ข้างใต้ด้วย เพราะว่าจะได้รู้ว่าซื้อมาเท่าไหร่ขายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่เฮียไม่เขียนหรอก บางทีก็ซื้อตัวไปเริ่มมาแล้วก็บอกว่าพันกว่าบาทใครจะไปเชื่อ เมื่อก่อนน่ะเราเคยไปเดินซื้อด้วยกันแต่ว่าหลังๆก็คือขี้เกียจไปเดินกับเฮียมันไม่จบไม่สิ้นน่ะก็ปล่อยเฮียไปซื้อก็แอบซื้อบ้างอะไรบ้างทำเป็นเนียนๆไม่บอกเราแต่เราก็รู้แหละ เฮ้ย อันนี้ประกอบมาเสร็จแล้วเลยอ่ะทำไมทำแบบเนี้ย <laughs> ไม่ได้เสียบหัวเลยอ่ะ เอ้ยน้องลาพันเซลน่ารักถามคุณสามีว่าชอบตัวไหนสุดในเจ้าหญิงดิสนีย์สามีบอกชอบลาพันเซลถามว่าทำไมเขาบอกว่าชอบผู้หญิงผมยาวมีช่วงหนึ่งมาดามผมยาวไปถึงก้นเลยตอนนี้ไม่ไหวแล้วขี้เกียจดูแลไม่รักเราก็ช่างโอ้ยไม่ได้เสียบหัวลาพันเซลเลยแต่ก็คงถูกแล้วแหละเพราะว่าผมเขามาสลับซับซ้อนอย่างเงี้ยถ้าเป็นหัวแยกออกมาเราคงเสียบเองไม่ได้หรอกเพราะว่ามันต้องมาแบบยึดเชื่อมไว้กับแขนแบบนี้ค่ะเพราะว่าผมเขายาวมากแล้วก็ทำไมรองเท้าเป็นแบบเนี้ยดำอ๋อคือเขาจะพอยเท้าก็เลยทำตรงนี้มาให้มันดำค่ะก็คือเหมือนแบบยืนเขย่งเท้านิดนึงแล้วก็เวลาเสียบอะก็เสียบเข้าไปเลยมันไม่ลงเสียทีเดียวอะแต่ก็โอเคอะสวยเนาะเออลาพันเซลก็สวยจริงแหละผมเป็นสีทองยาวอันนี้ก็คือลาพันเซลชุดไพรเวทนะคะอ๋อ Qposket เขาก็จะมีสองไซส์ด้วยนะก็เล่นสองไซส์เลยมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ไม่ได้เอาไซส์เล็กเอาไซส์ใหญ่แกะอันนี้เลยเดี๋ยวเทียบไซส์ให้ดูรุ่น private น่ารักนะเพราะว่าเขามาพร้อม prop ก็กินไปนี่ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ทำแบบเดิมลองดูกากกันจริงๆเสียบหัวลงไปแล้วก็เสียบฐาน ไม่มีอันไหนยาวยกเว้นลาพันซิล นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือไซส์ปกติ Qposket อันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่เขาเรียกว่า petite เป็นไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ไปเดินซื้อแบบว่าเจ้าจ๋อยอย่างเงี้ย เอามาวางถ่ายรูปเล่นด้วยกันได้ มันก็จะได้ดูแบบ complete ขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้วย กล้วยเนี่ยน่าจะมาจากชุดของซิวาเนียน อืม ก็เอามาเล่นด้วยกันได้ไม่เป็นไร โชคดีว่ามีคอลเลกชันเก่าๆของซิวาเนียน บางอันยังไม่ได้แกะเลยซิวาเนียนน่ะ ขอบอก ตัวต่อไปแกะมู่หลาน ค่ะ เสื้อมู่หลานเงาด้วยอะ <laughs> สมความเป็นเอเชีย แล้วก็มีแบบลายภาษาจีนเขียนตรงเสื้อด้วยนะ นี่มีมังกรอยู่ข้างหลังแบบนี้ด้วย เห็นหรือเปล่า นี่ ก็ใส่เข้าไป มู่หลานตอนนี้ผมทรงเดียวกับมาดามเลยนี่หว่า ใช่ไหม ตอนนี้มาดามผมยาวกว่าหน่อยนึงแหละ อืม นี่แบบนี้ก็ตั้งลงไป เสร็จ เร็วไหม เล่นง่ายมาก สวยมากด้วย อ่ะก็ ตัวสุดท้ายของคอลเลกชันนี้แล้ว ก็คือน้อง Snow White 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 มีแอปเปิลมียาพิษด้วย น่ารักจัง อ่า รุ่นนี้เขาก็จะเรียกรุ่น Avatar Style นะคะ เป็นคอลเลกชันอวตาร สโนไวท์อ่ะ เป็นเรื่องที่ดูแล้วหงุดหงิดเล็กน้อยว่าทำไมนางจะเป็นคนดีเบอร์นั้นอะไรเงี้ย ก็นึกออกไหมว่าตามแบบวัฒนธรรม เอ่อ คุณค่า value ความเชื่อ ค่านิยมของผู้หญิงในช่วงนั้น ผู้ใหญ่ว่าอะไรก็ยอมแบบซื่อบื้อซื่อบื้อหน่อย เขาให้กินแอปเปิลก็กินอะไรอย่างเงี้ย ยุคเราก็เติบโตมากับแบบว่าไม่ใช่ละ ใครให้อะไรมาก็ไม่ใช่ว่าจะกินแล้ว แล้วก็แบบกล้าที่จะเถียงพ่อแม่แล้วอะไรอย่างนี้ แต่ก็ยังเพ้อฝันถึงเจ้าชายอยู่ Frozen ก็จะเป็นอีกแบบนึง <laughs> เจ้าชายเป็นตัวร้ายอะไรอย่างนี้ น่ารักมากเลย โอเค ครบถ้วนเสร็จทุกตัวแล้ว เดี๋ยวไปจัดฉากให้ดูค่ะและนี่ก็คือของเล่นใหม่ทั้งหมดในวันนี้นะคะ ที่เพิ่งแกะออกมาเลย ไม่รู้ว่าใครชอบดูคลิปแบบนี้บ้างนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปดูตัวอื่นๆอีกค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย